สภาพจิตใจที่จะอยู่ร่วมโลกอย่างสงบสุข
首先带大家
ก่อนอื่นจะพาทุกคนไปรู้จักกับโลก
去认识世界，去畅游世界，也提醒了大家
ไปท่องโลก พร้อมเตือนทุกคนว่าเราควรจะปรับสภาพจิตใจและทัศนคติอย่างไร
应该应调整什么样的心态和目光，与世界
เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับโลกนี้อย่างสงบ
能够和平相处，合而为一。再复习一下，
หลอมรวมเป็นหนึ่ง มาทบทวนกันอีกครั้งครับ เราคือภูเขา
我既是山，山就是我。
ภูเขาก็คือเรา เราคือต้นไม้
我就是树，
ต้นไม้ก็คือเรา
树就是我。
เราคือหญ้า
我就是小草，
หญ้าก็คือเรา
小草即是我。
เราคือท้องฟ้า
我就是天，天就是我。
ท้องฟ้าก็คือเรา เราคืออากาศ
我就是空，空就是我。
อากาศก็คือเรา เราคือเขา
我就是他，他就是我。
เขาก็คือเรา ที่จริงแล้วก็คือระดับจิตใจและเจตนาแค่นั้นเอง
其实是一个程度和一种心意而已。当我有这样的心的时候，
เมื่อเรามีจิตใจแบบนี้แล้วเราก็จะรักโลกใบนี้
我就是爱这个世界的，
เพราะว่ามันคือตัวเรา
因为它就是我。
เพราะไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน
因为我们无论如何，你无论你是一个什么样的人，你生到这个世界上为人，
เมื่อคุณเกิดมาบนโลกใบนี้ คุณก็หนีโลกนี้ไปไม่พ้น
你就离不开这个世界。你怎么样和这个世界和平相处呢？
งั้นคุณจะอยู่ร่วมกับโลกนี้อย่างสงบได้อย่างไรล่ะ ก็คือใช้สภาพจิตใจแบบนี้ไงล่ะ
就是用这样的心态。
สัมผัสโลกด้วยใจรัก เพื่อผสานเข้ากันเป็นหนึ่งเดียว นี่ก็คือวิธีรักษาตัวเองที่ดีที่สุด